คุณสมศรีคะ
จ้าสวัสดีจ้า
จ้าวันนี้ถามเรื่องอะไรคะ
ที่ เดือดร้อนเรื่องที่ดินตาบอดจ้าไม่มีทางออก
อืม
จ้าสี่หลังคาเรือนจ้า
อืม
เหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะ
อยู่หมู่ที่เท่าไหร่เนี่ย
จ้า ที่อำเภอแสวงหาตำบลบ้านพานหมู่10จ้ะ
อยู่ หมู่ หมู่ 10 ตำบล
หมู่ 10
บ้านพลาน
บ้านพลาน
จ้ะ
นายพรานเนี่ยเนาะอำเภอแสวงหานะ
จ้ะ จ้ะ
แสวงหาอำเภอนี้แสวงหาอะไรอยู่เนาะเนี่ยอยู่ตั้งหากันอยู่ตั้งนานแล้วนะเจอยังพี่แสวงหาหาเจอยัง
ไม่ เจอจ้ะ
<laughs> เออชื่ออำเภอแสวงหาชื่อเพราะมากนะอำเภอแสวง
เออต้องมีที่มาต้องมีที่มานะพี่หนอมแต่ละพื้นที่นะคะ
<laughs> แต่แล้วก็ถามเฮ้หาอะไรเจอยังตกลงยังไม่เจอพี่สมศรียังไม่เจอเนาะ
ไม่เจอจ้ะ
หาไป
จ้ะ
ยังไม่เจอ
เรื่อยๆใช่ไหมคะอืม
ทีนี้
จ้ะ
ค่ะ
มีอยู่สี่ครอบครัวอย่างนั้นหรือสี่คน
สี่หลังคาเรือนจ้ะ
สี่เป็นสี่ครอบครัวนะ
อืม
ก็ญาติกันแม่ <coughs> พี่อะไร
ค่ะ
สี่หลังคาเรือนนี้ก็แต่ละทะเบียนบ้านกันหมดถูกไหมเป็นญาติพี่น้องกันนะ
เครือญาติ
คนละทะเบียน
อ่า
อืม
บ้านจ้ะ
แล้วมีที่อยู่ข้างหน้าติดถนนแล้วเราสี่หลังคาหลังเรือนนี้ออกไม่ได้ใช่หรือเปล่าครับ
ออกไม่ได้ก็อาศัยบ้านน้าจ้ะ ที่ทางผ่านอ่ะ
แล้วที่ผ่านมาแล้วที่ผ่านมาออกไปยังไงจากบ้านนะเดินผ่านที่เขาไปเลย
เดินผ่านจ้ะ
แล้วบ้านน้าเราติดถนนไหม
ติดถนนจ้ะ
ทีนี้ แล้วคนที่ไม่ให้เราออกเป็นปกติคือน้าเราหรือเจ้าอื่น
ไม่ใช่จ้ะตอนนี้นะเสียชีวิตแล้วแล้วก็ ลูกสาวเขาว่าเอาที่ไปกู้เงินจ้ะ
แล้วไม่ให้เราออกอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ก็ มัน10 กว่าปีแล้วเขาก็กลัวว่าจะเดือดร้อน
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิตอบผมตอบผมตรงคำถามก่อน
อืม ค่ะไปทีละเปลาะนะคะ
ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยค่อยว่ากันตอบผม
อืม
ค่ะ
ว่าที่ที่ติดถนน
ก็ให้ออกตามปกติ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอบตามคำถามก่อนนะพี่นะ
จ้าจ้าจ้า
ที่เราอยู่ข้างหลังที่น้าใช่หรือเปล่าครับ
ใช่จ้ะ
ที่น้าติดถนนใช่ไหม
ใช่จ้ะ
บัดนี้น้าตายแล้วใช่ไหม
ใช่
ปกติสีหลังคาเรือนนี้เดินผ่านที่น้าเอาเข้ารถเข้ารถออกก็ผ่านที่น้าตรงนี้ใช่หรือไม่
ใช่จ้ะ
ที่ผ่านมาไม่มีปัญหานะ
ไม่มี
ที่น้าเนี่ยน้าเนี่ยเป็นน้องของแม่ใช่หรือเปล่าครับ
ใช่จ้ะ
น้าน้องของแม่ที่ของน้ากับแล้วเราอยู่ในที่แม่ใช่หรือเปล่าครับ
ใช่จ้ะ
น้ากับแม่ที่สองแปลงเนี้ยที่น้ากับที่แม่เนี่ยเคยเป็นที่แปลงเดียวกันแล้วยายแบ่งให้ทั้งแบ่งให้กันหรือเปล่าครับ
เคยเป็นที่แปลงเดียวกันจ้ะ
เคยโฉนดเดียวกันแล้วก็ยายแบ่งให้น้าอยู่ข้างหน้าแม่เราอยู่ข้างหลังถูกไหม
จ้ะ จ้ะใช่จ้ะ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่รุ่นแม่เรามาเนี่ยก็เดินเข้าเดินออกได้ไม่มีปัญหาเพราะพี่น้องกันใช่หรือเปล่า
ใช่จ้ะ
ตอนนี้แม่เรายังอยู่ไหม
แม่เสียชีวิตนะก็เสียชีวิตแล้วจ้ะ
ไปกันหมดแล้วพี่สมศรีอายุเท่าไหร่ตอนนี้
59
59ทีนี้กลายเป็นว่าลูกน้าเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินแทนน้าไปแล้วใช่หรือไม่
แต่ว่าเขายังไม่ได้เปลี่ยนชื่อจ้ะ
ตอบคำถามก่อนถามตอบคำถามก่อน
อะไรนะจ๊ะ
เขาเป็นก็ตอนนี้ที่น้าเนี่ยกลายมาเป็นของลูกน้า
ใช่จ้ะ
แต่โฉนดยังเป็นของน้าอยู่ยังเป็นชื่อผู้ตาย
ใช่จ้ะ
แล้วใครเอาที่แปลงนี้ไปจำนอง ใครน้าหรือว่าลูกน้า
ลูกสาวเขา
ลูกสาวเอาไปจำนองได้ยังไงในเมื่อเป็นชื่อของน้า
อืม
นั่นแหละครับโจทย์
เอาไปแบบกู้เงินชาวบ้านนะจ๊ะ
อ๋อไปแบบกู้ชาวบ้านค่ะ
อ๋อไปกู้ชาวบ้านก็ได้อย่างนี้ใช่ไหม
จ้ะ
โอเค แล้วเขาไม่ให้เราออกหรือตอนนี้ที่ว่าไม่มีทางออกอ่ะตาบอดอ่ะ
ให้ออกจ้ะแต่ว่า เขาบอกว่าเขาไปกู้มา10 กว่าปีแล้วเขาก็กลัวเดือดร้อน
ใครกลัวเดือดร้อน
ทางลูกนะเขาก็กลัวแบบ เพื่อป้าก็จะเดือดร้อนเดี๋ยวถ้าเกิดที่เป็นของคนอื่นก็จะไม่มีทางออกเนี่ย
อื
เขาก็เป็นห่วง
ม เรากับหลานก็ไม่ได้มีปัญหากันใช่ไหมแต่ว่าหลานน่ะเป็นห่วงเองใช่ไหม
ก็เป็นห่วงป้าก็เป็นห่วงด้วยเป็นห่วงลูกหลานรุ่นหลังจ้ะ
เข้าใจเข้าใจหมายถึงว่าเราคือสมศรีกับลูกน้าน่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าเขากังวลเพราะว่าเขาเอาที่แปลงหน้าเนี่ยไปจำนองไว้กับนายทุนใช่ไหม
จ้ะ ไม่มีจ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
เขาจะไปวางไว้เฉยๆมั้งแล้วไปเอาตังค์เขามาไม่ได้ไปจดจำนองหรอกผมเข้าใจว่าอย่างนั้น
อืม
เขาบอกว่าเอาโฉนดไปให้เขาไว้ด้วย
เอา ไปวางไว้เฉยๆไม่ได้ไปอยู่กับกรมที่ดินใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่กับชาวบ้านจ้ะ
เออไว้กับชาวบ้าน
อืมชาวบ้านกันเองนี่แหละเนาะค่ะ
<coughs> อย่างนี้ครับพี่สมศรี
จ้ะ
เรื่องนี้แก้ไม่ยากหรอกครับ พี่สมศรีไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิจังหวัดอ่างทองนะ
จ้ะ
พาหลานไปด้วยชวนหลานไปด้วยเดี๋ยวจะแก้หนี้ให้หลาน
อืม
จ้ะ
10 กว่าปีเนี่ยเอาที่โฉนดไปวางไว้กับเขาเนี่ย แล้วจะไม่มีเงินไปไถ่ถอนใช่ไหม
ใช่จ้ะ
พี่สมศรีกับเพื่อนบ้านอีก3-4 หลังก็ไถ่เองที่ ไถ่มาเองได้ไหมอ่ะ
ได้ไหมใน
มีตังค์
ไม่ได้
เครือญาติเนี่ย
ไหมมีไหม
จ้ะ
ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
อืม
จ้ะ
เป็นไร แต่ว่าน้องเขาอยากจะได้ที่คืนแต่ไม่มีตังค์ไปเอามาถูกไหม
จ้ะ จ้ะ
ถูกไหมถูกไหม
ถูกจ้ะ
โอเคผมหาที่แหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำให้ไงเอาไหมอ่ะ
ก็เดี๋ยวถามคุยกันกับเขาจ้ะ
ดอกเบี้ยสี่ดอกเบี้ย
เท่าไหร่คะพี่หนอม
5% 4%
อืม
5% 5% ดอกเบี้ยแค่5%
จ้ะ
ทั้งปีนะไม่ใช่15นะไม่ใช่ต่อเดือนนะ
อืม ค่ะ
จ้ะ
5% ทั้งปี
แล้วก็ผ่อนระยะยาวเลยนะ
ยืดออกไปอีก
จ้ะ
กองทุนหมุนเวียนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ยากจนไงนี่เข้าเลยนะเพราะนี่จำนองหนี้นายทุนนะแต่ต้องไปดู
ค่ะ ใช่ใช่ อืม
จ้ะ
คุณสมบัติว่าเขาเป็นหนี้คนอื่นอีกไหมนะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีหนี้คนอื่นไม่มีหนี้ธกสนี่ไปเอากองนี้แล้วเอาเงินไปจ่ายนายทุน
จ้ะ
อืม
จ่ายนายทุนเสร็จปั๊บเราก็มาผ่อนกับธกสสบาย
อืมค่ะ
แล้วนะแล้วที่สองแปลงนี้มันเป็นที่แปลงเดียวกันมาก่อนเมื่อเป็นที่แปลงเดียวกันมาก่อนมันเป็นทางจำเป็นเมื่อเป็นทางจำเป็นพี่มีสิทธิ์ออกข้างหน้า
ค่ะ
โดยไม่ต้องจ่ายเงินค่าตอบแทนเลยเพราะเป็นที่ของยายแปลงเดียวกันมาก่อนอันที่สองต่อให้ที่นี้หลุดเป็นชื่อนายทุนนายทุนก็ไม่สามารถจะปิดสีหลังคาเรือนนี้ที่จะออกทางนี้ได้
จ้ะ
อืม
มันเป็นภาระที่จะติดตัวไป นะครับที่จะได้เพราะมันเป็นที่แปลงเดียวกันมาก่อนข้างหน้าข้างหลัง
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ไม่ต้องห่วงตรงนี้พี่สมศรีไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จังหวัดอ่างทอง
ตั้ง
สะดวกและชวนหลานไปด้วยชวนหลานอ่ะหลานเจ้าของที่ไปด้วยแล้วก็ไปแก้หนี้ตรงนี้ด้วยให้อัยการแนะนำถ้าทำไม่ถูกยังไงเนี่ยบอกผมมา
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
โอเคไหม
ป้าอยากให้ทางเจ้าหน้าที่ทางรัฐเข้ามาตรวจสอบบ้างจ้ะ
ไม่ต้องตรวจสอบไม่ต้องไปตรวจสอบอะไรอีกเราฟังกันมาตั้งนานแล้วจะให้เพื่อนก็มาทำอะไรอีก
อืม
ฟังเข้าใจไหมที่พูดเนี้ย
เข้าใจจ้ะเข้าใจ
ถ้าเข้าใจแล้วนะชวนทั้งสี่หลังคาเรือนแล้วชวนหลานไปด้วยอย่างที่บอกนั่นน่ะ
ค่ะ
หลานพอเขาเข้าใจปั๊บมันจะได้ไม่มีปัญหา
โอ้ต้อง อ๋อ
แล้วก็ไปแก้หนี้ให้หลานเสีย
ต้องไป
อืม 10 ปีแล้วเนาะ
ต้องไปทั้งสี่หลังคาเรือนเลยเหรอ
ไปเถอะครับไปให้หมดแล้วไปพบอัยการแสวงหากับอ่างทองใกล้นิดเดียวไม่กี่โลไปเถอะจะรู้กันให้พร้อมกันทีเดียวเดี๋ยวไปเล่ากันมาเล่าไม่ถูกอีกนี่ผมคุยกับพี่ผมชักไม่แน่ใจว่าพี่สมศรีฟังผมรู้เรื่องไหมเนี่ย
อืม
รู้เรื่องเข้าใจจ้ะ
เดี๋ยวพอ เดี๋ยวเกิดไปสะดุดลืมซะอีกจะทำไงอ่ะ
อืม ค่ะ เนี่ยสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์
เข้าใจแล้วนะเข้าใจแล้วนะ
จ้ะ
อืม
จ้ะจ้ะ
อยู่อำเภอเมือง
พาหลานเจ้าของที่นะคนสำคัญเลยเพราะเขาเป็นที่ข้างหน้าพาหลานไปพบกับอัยการ
ค่ะ
พบกับอัยการแล้วจะรู้ว่าต่อให้ที่นี้หลุดไปอยู่กับนายทุนเราสี่ข้างหลังเนี้ยมีสิทธิ์ออกตามกฎหมายถ้านายทุนหรือใครก็ตามมาซื้อแล้วปิดทางออกเราฟ้องให้เปิดทางได้ภายในวันนั้นเลยขอคุ้มครองฉุกเฉินกับศาลได้เลย
จ้ะ
อืม
แล้วมันเป็นที่แปลงเดียวกันไม่ต้องเสียตังค์
จ้ะ จ้ะ
โอเคไหมอ่ะ
จ้ะโอเคจ้ะ
ทีนี้พอเล่าให้ฟังแล้วคิดถึงหลานช่วยหลานเขาด้วยเขาเอาไปจำไว้กับนายทุนมาตั้ง10 กว่าปีไม่มีปัญญาไม่โทษที ไม่สามารถจะถอนออกมาได้เนี่ย
ยังคาอยู่
น่าเห็นใจเขาช่วยเขาด้วย
อืมค่ะ
จ้ะ
เพราะฉะนั้นก็ไปพบอัยการแล้วกองทุนมันมีอยู่กองทุนอัยการท่านจะทราบว่ามันจะมีกองทุนที่ผมพูดถึงกองทุนหมุนเวียนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ยากจนเนี่ย
ค่ะ จะแนะนำ อืม
เอาเงินจากกองทุนนี้ไปถอนออกมาแล้วเราก็ไปผ่อนกับธกส.ดีไหมอ่ะ
ค่ะ คุณพี่จดเบอร์ไหม
จ้ะจ้ะ
เข้าใจแล้วยัง
อืม
เข้าใจจ้ะ
เข้าใจแล้วไปตามนัดอย่างที่บอกติดขัดยังไงบอกมานะ
ค่ะ อืม
จ้ะจ้ะ
สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะพี่สมศรี
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ครับผม
จ้า
อืม